I see you ค่ะชาว Aquabbiew ทุกคน เปิดมาด้วยประโยคนี้ทุกคนน่าจะรู้แล้วนะคะว่าบีบิวจะมารีวิวกับหนังเรื่องอะไร วันนี้บีบิวจะมารีวิวกับภาคต่อที่ทุกคนรอคอยมากที่สุดถึง สิบสาม ปีด้วยกันนะคะ นั่นก็คือ Avatar The Way of Water Avatar วิถีแห่งสายน้ำนั่นเองจ้า เย้ ก็ภาคนี้นะคะ ลุง james cameron เขาได้ดันมาตรฐานคนดูให้สูงขึ้นไปอีก ดันประสบการณ์การดูหนังที่ดีที่สุดให้สูงขึ้นไปอีก กับ Avatar The Way of Water นั่นเองนะคะ ภาคนี้คุณลุง james cameron เขาไม่ได้รอช้าเขาไม่ได้ปูปูมหลักอะไรเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เขาเล่าต่อมาจากภาคแรกเลยนะคะ หลังจากที่เจคซัลลี่ย้ายร่างจากมนุษย์มาสู่ร่างอวตารหรือชาวนาวี เรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็ได้มีครอบครัวเป็นของตัวเองนะคะ โทลุกมักโตของเราเนี่ยเขาได้แต่งงานกับเนทิรีเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็มีลูกพยานรักด้วยกันถึง สี่ คนก็คือ มีตัวของ เนเทยัม โลอัก คีรี และก็ทุกนะคะ จริงๆต้องบอกว่า สี่บวกหนึ่ง เพราะว่ามีลูกมนุษย์หนึ่งคนนะคะ ที่ไม่ได้ถูกย้ายไปบนดาวโลกหลังจากสิ้นสุดสงครามกับคนบนฟ้านะคะ ก็คือสไปเดอร์นั่นเองค่ะ สไปเดอร์เนี่ยก็เรียกว่าแบบเป็นมนุษย์ที่ เติบโตมากับเผ่านาวีนะคะ จนทำให้เขาอะรู้สึกว่าตัวเองอะไม่ใช่มนุษย์ฉันคือหนึ่งในชาวนาวีอีกเช่นเดียวกัน ก็กลายเป็นว่าตัวของซัลลี่เนี่ยมีลูกห้าคนค่ะ แต่แล้วเวลาแห่งความสุขเนี่ยมันก็ไม่ได้ยาวนานขนาดนั้นค่ะ เพราะว่าการรุกรานจากคนบนฟ้าหรือคนบนโลกเนี่ยมาอีกหนึ่งครั้งนะคะ กลับมาแล้ว พวกเขาเนี่ยจะปกป้องครอบครัวได้หรือไม่บีบิวอยากให้ทุกคนนะคะ ไปติดตามรับชมกับ Avatar The Way of Water อวตารวิถีแห่งสายน้ำ สิบสี่ ธันวาคมนี้ในโรงภาพยนตร์นั่นเองจ้ะ สำหรับบีบิวบอกเลยนะคะบีบิวแนะนำให้ทุกคนไปดูในระบบ IMAX Laser ทรี ดี จริงๆ เพราะว่า IMAX with Laser คือ นวัตกรรม <laughs> คือเทคโนโลยีที่ดีที่สุดในเมืองไทยของตอนนี้ค่ะ มันได้ดึงเอาศักยภาพของหนังลุง james cameron เนี่ย มาให้เราดูแบบเต็มประสิทธิภาพมากที่สุดเท่าที่เคยมีมาแล้วค่ะ เพราะว่าจอนี้นะคะ เขาได้ดึงเอาสีที่มันตาของเราอะที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าอะมาอยู่บนจอนี้ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน แล้วที่สำคัญนะคะ ไอ้หนังตัวเนี้ยมันมีไฟล์ที่เป็น
High frame rate
ก็คือแบบเป็นเทคโนโลยีสูงสุดเลย ก็คือจากปกติที่เราดู ยี่สิบสี่ frame rate ต่อวินาทีเนี่ย อันเนี้ยมันได้มีฉากที่ลุง james cameron เขา present ให้พวกเราดูอยู่ใน frame rate ที่ สี่สิบแปด frame rate ต่อวินาทีนั่นเองนะคะทุกคนสำหรับบีบิวมันตื่นตามากเว้ย แล้วทุกคนถ้าไปดูใน IMAX with Laser จะเห็นเลยว่า ฉากไหนซีนไหนที่เขาตั้งใจให้เป็น High Frame Rate คือมันจะเห็นเลยเว้ยว่ามันจะมีความแบบละเอียดมากกว่าฉากอื่นๆ คมชัดมากกว่าฉากอื่นๆ และที่พิเศษมากกว่านั้นก็คือ IMAX with Laser มันขยายความสว่างมากขึ้นค่ะ โดยปกติแล้วอะมันจะมืดใช่ปะเอาง่ายๆเปรียบเทียบเลยนะสำหรับบีบิวอะดู Black Panther ใต้น้ำหรือฉากอื่นๆที่มันไม่ได้มีแสงอะไรมากอะมันมืดมากขนาด IMAX อะที่ว่าสว่างแล้วมันก็ยังรู้สึกว่ามืดเว้ย แต่ว่าอย่าง avatar ฉากไหนที่มันมืดอะมันก็สว่างแบบสว่างสว่างจนเรารู้สึกว่าเออมันสบายตาต่อการดูมากๆจริงๆนะคะสำหรับบีบิวอะ Avatar with Laser ไม่ใช่ Avatar with Laser มา IMAX with Laser เปิดประสบการณ์การดูของบีบิวได้แบบเออมันเลิศกว่าสาว คือมันมีความแบบคมชัดที่ปกติที่เราดูอ่ะมันอาจจะมีมืดบ้างอะไรบ้างแต่เนี้ยคือสว่างแล้วคมชัด คือมันเห็นแม้กระทั่งทรายที่ฟุ้งอยู่ในคลื่นน้ำอ่ะ คือลุง james cameron เขาละเอียดละออขนาดนั้นนะทุกคน แล้ว IMAX with Laser ก็ทำให้เราเห็นความละเอียดอันนั้นได้ และถ้าสังเกตดีๆเลยเราจะเห็น แบบเม็ดน้ำหยดน้ำที่เมื่อเหล่าลูกๆของซัลลี่กระโดดลงไปน้ำแล้วขึ้นมา มันจะมีแบบ หยดน้ำอยู่บนหน้าไหลลงมาอะไรอย่างเงี้ย คือมันละเอียดถึงขนาดนั้นเลยว่าทุกคนแล้วบีบิวอะว้าวมาก คือปกติดูในระบบ IMAX ก็ว้าวอยู่แล้ว แล้วเป็น IMAX with Laser มันแบบมันชัดถึงขนาดบางตัวละครเราเห็นรูขุมขนเลย มันชัดขนาดนั้นเลยแล้วฉาก battle การต่อสู้อะที่เราคิดว่ามันว้าวมากๆแล้วในภาคที่แล้วอะพอมาเป็นภาคเนี้ย คุณลุงเขาก็ดันแบบดันเพดานไปสูงมาก มันละเอียดมากระเบิดแสงสีเสียงมันคือแบบมันจัดเต็มไปหมดเลยอะทุกคนแล้วยิ่งแบบ IMAX with Laser เขาเขาเพิ่มลำโพงขึ้นมาด้วยนะ คือฉากจังหวะระเบิดแล้วแบบมีอะไรที่มันเสียงดังแบบเบาะสั่นกับทุกคน อันเนี้ยรีวิวรีวิวด้วยความตื่นเต้นเลยเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกเลยที่รีวิวได้ดู IMAX with Laser แล้วมันดีจริงๆ อ่ะ เราพูดถึงความดีความงามของระบบ IMAX ไปแล้วมาที่งานภาพที่บีบิวได้เน้นไปแล้วเนาะในช่วงต้นๆเมื่อกี้ว่างานภาพมันดีมากสำหรับบีบิวอ่ะคนที่ดู avatar รอบที่ห้า <laughs> avatar ภาคแรกรอบที่รอบที่ห้าแต่เป็นครั้งแรกในระบบ IMAX เมื่อประมาณสองเดือนที่แล้วอ่ะ น่าจะประมาณสองเดือนได้บีบิวบอกเลยว่ามันแตกต่างกันมากๆ คือการกลับมาครั้งแรกในสิบสามปีอ่ะภาคต่อของเขาอ่ะคุณลุงดันเพดานไปสุดมากปกติอ่ะสีของ avatar ตัว avatar มันก็เป็นสีฟ้าปกติทั่วไปแหละแต่พอมาดูอันเนี้ยมันเป็นสีฟ้าที่มันละมุนมากยิ่งขึ้นเราได้เห็นพัฒนาการของตัวละครในรูปลักษณ์นะคะย้ำว่ารูปลักษณ์รูปร่างมากขึ้นตัวของเจคซัลลี่มีความบึกอ่ะเหมือนทหารที่ถูกฝึกขึ้นมาแล้วมันมีการใส่ใจรายละเอียดมีการ เน้นสีหน้ามากขึ้น คือภาคแรกมันก็สีหน้ามันก็ออกใช่ป่ะ motion capture คือมันก็ดีอยู่แล้วเว้ย แต่ภาคเนี้ยมันดีมากกว่าเดิม มันเห็นถึงรอยยับย่นบนใบหน้า สายตาที่สื่อออกมารอยคิ้วหรือแบบ คือมันออกมาทั้งหน้าเลยอะ ไม่แบบนักแสดงก็แสดงดีแล้ว เน้นให้เห็นอารมณ์ดีใจเสียใจเศร้าใจ แต่ motion capture ของคุณลุงเจมส์อะเขาก็เก็บรายละเอียดที่นักแสดงแสดงออกมาทางสีหน้าได้ละเอียดมากกว่าเดิม คือพี่บิวแบบ เฮ้ย นี่มันเป็น ซี จี ไอ มันเป็นแบบ Visual Effect ที่ เฮ้ย มันคือของปลอมที่ถูกสร้างขึ้นมาให้แม่งโคตรเหมือนจริงอะคือบีบิวแบบตกใจทุกครั้งที่นั่งดูว่า เฮ้ย นี่ฉันดูสิ่งที่มันไม่จริงที่มันดูจริงมากๆอะมันดูจับต้องได้ มันรู้สึกได้เลยว่า เนี่ยคือแพนโดราจริงๆ คือถ้าลุง james cameron แกบอกว่าแกยกกองทั้งหมด ยกนักแสดงทั้งหมด ขึ้นไปบนถ่ายบนดาวแพนโดราบีบิวก็เชื่อ ว่าแม่งแพนโดราแม่งมีจริง ชาวนาวีมีจริง ชาวน้ำของดาวแพนโดรามีจริง มันอย่างนั้นเลยเว้ยแล้วบีบิว เออมันว้าวมาก แล้วระบบสามมิติมันช่วยได้มากๆ แสงสีของปลาที่ว่ายเข้ามาหาเราอะบีบิวเห็นปลาอยู่ในระดับเนี้ยของบีบิวเว้ยอ่ะสมมตินี่คือจอเนี่ย เห็นอย่างนี้เลยทุกคนว่าอย่างเงี้ยยุบฟึบฟึบจนบีบิวแบบ เอื้อมมือไปจับ มีฉากเดียวที่รู้สึกว่าแบบ อยากจะเอื้อมมือไปจับมากมันปลามันปุกปิกจนเราแบบ ขอไปจับหน่อยละกันทนไม่ไหว คือมันสมจริงแบบนั้นเลยนะคะ แล้วก็ปลาต่างๆ แล้วก็แบบถึงขั้นการกระเพื่อมของน้ำ การแบบ movement ในน้ำอะ สมจริงมากๆ เพราะว่าครั้งนี้นะคะ ลุง james cameron เขามี list เขา checklist ไว้เลยว่าเขาอยากได้กล้องแบบไหน เขาก็ส่งไปให้โซนี่ทำมาให้หน่อย ก็คือการที่ได้กล้องตัวหนึ่งมาบีบิวจำชื่อได้ไม่แม่นมากนะคะ คือเป็นกล้องที่เขาสั่งทำสามารถไปถ่ายในน้ำแล้วสามารถเอาไฟล์ภาพตัวเนี้ยมาทำเป็น motion capture ได้เลย เพราะฉะนั้นอะความสมจริงของการแสดงสีหน้าท่าทางใต้น้ำอะมันจะจริงมากยิ่งขึ้นกว่าภาคที่แล้ว เพราะว่าภาคที่แล้วอะไอฉากที่พระเอกอะตกลงไปในน้ำอะเขาถ่ายในอากาศนะคะ แล้วใช้เก้าอี้ลากเอาประมาณนั้น แต่ว่าอันเนี้ยคือนักแสดงทุกคนลงไปในน้ำไปเลยจริงๆ แล้วใช้กล้องที่ลุง james cameron สั่งทำมาจากโซนี่เนี่ยลงไปถ่ายแล้วเอามาทำเป็น motion capture มันจะมีความละเอียดของหน้าแสงสีที่ตกกระทบอะมากยิ่งกว่าเดิม แล้วมันสมจริงกว่าเดิมเยอะมาก แล้วนักแสดงทุกคนก็ต้องทุ่มทุนนะคะ แล้วทำลายสถิติโลกค่ะแม่ เพราะว่ารอบนี้นะคะลุง james cameron ได้เอานักแสดงเรียกว่าคู่บุญเลย เพราะว่าเขาคือนางเอกในไททานิกนะคะ นั่นก็คือเคทวิสเลตเนี่ยเขาได้มาเป็นเมียของหัวหน้าเผ่า ภาคผืนน้ำนะคะ ที่พระเอกไปหา แล้ว เขาต้องกลั้นหายใจแสดง ใต้น้ำอ่ะ เป็นเวลานานพอสมควรจนทำลายสถิติของทอมครูซที่เคยกลั้นหายใจถ่ายในน้ำใน Mission Impossible ไปเลยนะคะ นั่นก็คือกลั้นหายใจ เจ็ด นาทีด้วยกันก็คือชนะขาดลอยไปเลยแม่ เออ คือนักแสดงก็ทุ่มทุนผู้กำกับก็ทุ่มทุน มันเลยทำให้หนังเรื่องนี้มันพลาดไม่ได้เลยทั้งฝีมือการแสดงของนักแสดง ภาพ แสง สี เสียงต่างๆ คือคุณลุงเขาได้ทำไว้ดีมากๆ ความสมจริง สมจริง <laughs> ความสมจริงใต้น้ำที่บีบิวอะดูไปก็เผลอนึกว่าเอ้ยตัวเองเป็นชาวนาวีหรือเปล่าวะกำลังว่ายน้ำไปกับเขาก็แบบกำลังเป็นคนที่ย้ายตัวเองเข้าไปอยู่ในถิ่นฐานของแบบฝั่งทะเลในโลกแพนโดราจริงๆนะคะอ่ะมาพูดถึงในส่วนบทกันบ้าง บทเนี่ยเอาจริงๆบีบิวแอบติด เล็กน้อย ใช้คำว่าเล็กน้อย เพราะว่าคุณลุงเขาได้ทำเรื่องงานภาพไว้ดีมากๆแล้ว คือมันมันเลยทำให้เราแบบมองข้ามผ่านจุดบทง่อยๆไปได้ <laughs> คือบีบิวต้องไม่อยากจะด่าว่าง่อยว่ะ แต่ว่ามันสูตรเดิมแบบเป๊ะๆเลย มันคือสูตรของ Hero Journey ที่บีบิวเคยพูดไว้ในหลายๆเรื่องเหมือนกันว่าหนังเล่าง่ายมาก ไม่ว่าจะเป็น เอ่อเรื่องราวที่พระเอกต้องเจออุปสรรคและผลลัพธ์ มันเหมือนกับหนังซูเปอร์ฮีโร่หลายๆเรื่องค่ะ ที่เขาต้องมี mission ที่จะต้องพิสูจน์ตัวเอง เจออุปสรรค แล้วฝ่าฟันอุปสรรค พิสูจน์ตัวเองและทุกคนยอมรับ มันคือเส้นเรื่องแบบนั้นเลย Avatar The Way of Water เส้นเรื่องแบบนี้เป๊ะๆ แล้วมันมี เขาเรียกว่ามันมีเส้นเรื่องเดิมๆจากภาคแรกที่เขาเล่ามา มีเหมือนกันในบางจังหวะบางอารมณ์รีวิวแบบเฮ้ย นี่มันแบบว่า flashback ไปภาคแรกนี่หว่า มันทำให้เราแบบว่าหวนนึกถึงภาคแรกนี่หว่า แต่บีบิวรู้สึกว่ามันเล่นง่ายไป แต่ถามว่าติดอะไรไหมไม่ติด เพราะว่างานภาพเขาสวยขึ้นมากๆ แล้วก็มีแบบบทละคร ของตัวละครบางตัวที่รู้สึกว่าน่ารำคาญ โดยเฉพาะแบบฝั่งลูกชายของพระเอก แต่ว่าเขาจะรู้สึกว่าตัวเองอะเหมือนคนนอกครอบครัว แบบคนไม่รัก ไม่มีใครเข้าใจเขาอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะสร้างความน่ารำคาญประมาณนึงเหมือนกัน แต่ว่าก็เออปล่อยปล่อยผ่านได้ เพราะว่าด้วยแบบสิ่งที่เขาพาเราไปเจออะมันสวยงามมากกว่าที่เราจะมานั่งสนใจอีเรื่องจุกจิกตรงหน้า เอออีเรื่องจุกจิกที่แบบเป็นแค่องค์ประกอบเล็กๆอะแต่เราดันสนใจเนื้อภาพ ความงามของภาพ ความสิ่งสวยงามสัตว์น้ำต่างๆที่เราไปเจออะคือมันงดงามมากกว่านั้นจนทำให้เราละเลยความจุกจิกน่ารำคาญอันเนี้ยไปได้เลย อ่ะ เดี๋ยวทุกคนจะหาว่าบีบิวเป็นกองอวย IMAX with Laser แบบโอ้อวยจังเลยพี่ ข้อเสียไม่มีอะไรหรอสำหรับบีบิวมีนะจ๊ะบอกเลยว่ามีจ้ะอ่ะ รอบที่บีบิวไปดูเนี่ยบีบิวไปดูรอบสื่อนะคะ ที่เป็นโรง IMAX ซึ่งมันชื่อโรงเต็มๆว่า IMAX Icon Cineconic นะคะ เดี๋ยวทุกคนจะไปผิดโรง มันคือแบบ <laughs> มันคือที่ไอคอนสยาม โอ้ยชื่อมันเรียกยากมากลิ้นพันกันไปหมด คือ เลเซอร์ตอนนี้ยังมีที่เดียวคือที่ไอคอนสยามค่ะ แต่ว่าตอนนี้เขากำลังทยอยติดตั้งที่พารากอนแล้วก็ที่เอ่อ เมกาบางนานะคะ ก็กำลังทยอยทยอยติดตอนนี้จะมี สาม ที่ด้วยกันที่เป็น IMAX with Laser แต่ที่ดูได้เลยตอนนี้จองได้เลยตอนนี้คือไอคอนสยามค่ะสำหรับบีบิวประสบการณ์การดูเนี่ยบีบิวบอกเลยว่าที่นั่งมีส่วนสำคัญมากๆในการที่จะดูแล้วแบบไม่เห็นปฏิกิริยาต่างๆของหนัง ซึ่งในขณะที่บีบิวดูบีบิวได้ที่ที่ค่อนข้างจะติดจอสักเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้แบบโอ้โหถึงขั้นดูไม่ได้นะคะ แต่ว่ายังอยู่ในช่วงตรงกลางของจออยู่ แต่แค่ใกล้จอสักนิดนึง แล้วที่ที่บีบิวดูเนี่ยมันเห็นการตกของ frame rate บางช่วงบางตอนนิดหน่อย แต่มันเห็นเลยว่าเอ้ยมี frame rate มีการตกลง แล้วซับไตเติลมีการซ้อนเล็กน้อย เล็กน้อยจริงๆ คือแบบว่า สาม ชั่วโมงแม่งโผล่มาประมาณ สาม วิ แต่มันเห็นน่ะ นึกออกปะคือซับแม่งอยู่ปลายจมูกมันจะไม่เห็นมันเป็นไปไม่ได้เลย แล้วในระยะการดู สาม ชั่วโมงนิดๆของบีบิวเนี่ย มีอาการล้าตาเกิดขึ้น ด้วยแสงสว่างของ IMAX Laser ช่วงท้ายๆเรื่องประมาณ สิบ นาทีสุดท้ายบีบิวมีจังหวะล้าตาเกิดขึ้น ไอ้จังหวะล้าตาเนี่ยบีบิวไม่แน่ใจว่า มันเป็นอาการส่วนบุคคลหรือเปล่า เพราะอย่างบีบิวอะบีบิวมีอาการจอประสาทตาอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าด้วยความที่ตัวเองเป็นคนสายตาสั้น สายตาเอียง มองจอคอมระยะเวลานานๆไม่ค่อยจะได้ เออ เวลาแบบตัดต่ออะไรเงี้ยต้องใส่แว่นกรองแสงแต่วันนั้นอะก็คือตอนเนี้ยใส่คอนแทคเลนส์คู่นี้เลย แล้วมันเกิดอาการล้าตากันรู้สึกเหนื่อยตาแล้วก็แสบตา ในช่วงของ สิบ นาทีสุดท้ายต้องกระพริบตาทีๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เออแต่ช่วยได้ แต่ถามว่าสว่างแล้วเกิดผลไหม เกิดผลนะคะ ตาค่อนข้างล้า แต่อันเนี้ยน่าจะเป็นประสบการณ์ส่วนบุคคลเสียมากกว่า เออ แต่ถามว่ามันเป็นคือข้อเสียสำหรับบิวใช่ มันคือข้อเสีย เออ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะ ว่ารอบอื่นๆที่คนไปดูเนี่ยจะเกิดอาการ frame rate ตกเกิดขึ้นไหมซับมีซ้อนหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องไปดูกันอีกที แต่ถ้ามองกันโดยรวมภาพรวมแล้วอะมันไม่ได้ทำให้เราน่ารำคาญเลย แต่อันเนี้ยคือไปดูในฐานะนักรีวิวไง มันก็ต้องแบบเออสังเกตในทุกๆอย่าง แต่ว่าถ้าไปดูแบบในแง่ของการที่บีบิวไม่ต้องมานั่งรีวิวบีบิวจะไม่แบบมานั่งดูเห็นอาการอะไรพวกนี้เลยบีบิวจะปล่อยเบลอปล่อยจอยกับหนังไปเลย จริงๆค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าจะให้บีบิวให้คะแนนแบบ จริงๆเลยบีบิวขอให้คะแนนเรียกว่าประสบการณ์การดูหนังที่ยิ่งใหญ่มากกว่าที่เคย ที่สวยงามมากกว่าที่เคย และเลิศเลอ perfect มากกว่าที่เคยบีบิวขอให้คะแนนเรื่องนี้ที่ สิบ เต็ม สิบ ไปเลยค่ะ แต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องบทอะถ้าให้ดูกันแบบตามเนื้อผ้าเลยอะบทบีบิวให้ที่อ่ะให้แปดเต็มสิบถ้ามองในแง่ของบทนะ เพราะว่าบทอะมัน cliché มันเดิมมากเส้นเรื่องแบบเดิมเลย แต่ด้วยความที่ลุง james cameron เขาเป็นแบบเขาเป็นเทพอะ เขา <laughs> เรียกว่าเป็นเทพเป็นอาจารย์ของทุกๆคนน่ะเขารู้ว่าจังหวะไหนควรขยี้จังหวะไหนควรผ่อนคลาย จังหวะไหนควรใส่แอคชั่นมันๆ Final Battle ที่เรียกว่าภาคแรกอะดีอยู่แล้ว ภาคสองฉันดันขึ้นไปอีกจ้ะ มันทำได้มากกว่านั้น คือลุงเจมส์เขารู้จังหวะเว้ยไม่ทำให้คนดูอะไม่ได้แบบรำคาญ ฉันสนุกไปกับมันได้ สามชั่วโมงนิดๆสำหรับบีบิวบีบิวไม่ได้ปวดฉี่เลยเว้ย เพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าแบบ เออ มันมันต้องนานอะเราก็เออไม่ได้กินอะไรไปเยอะ แต่เราไปกินในโรงนะ กินน้ำกินป๊อปคอร์นอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ได้รู้สึกอยากปวดฉี่รู้สึกว่ากูจะพลาดสิ่งสำคัญในหนังอะไรเงี้ยบีบิวไม่ได้รู้สึกแบบอยากจะลุกไปเลยอะอยากจะแบบดูในทุกๆวินาทีไม่อยากจะพลาดสิ่งสำคัญเลย แล้วก็ถ้าให้พูดเรื่องบทใช่ปะมันจะมีบางอย่างเว้ยที่ลุงอะเขาแบบเอาหนังเทพๆของเขามาอยู่ในเนี้ย อย่างเช่นไททานิกหรือคนเหล็กอะไรอย่างเงี้ย Terminator อ่ะเขาก็เอามาใส่เว้ยโดยเฉพาะแบบฉากเรืออาย้ำว่าฉากเรือคือแบบไททานิกมากแม่ไททานิกไททานิกอะไรอย่างเงี้ย แต่ดูแล้วมันสนุกทุกคนมัน enjoy มากๆ ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ ไปรับชมดูด้วยตาเนื้อของตัวเอง สดับฟังความเพราะเอฟเฟกต์ต่างๆ ด้วยหูของตัวเองไปสัมผัสการระเบิดเสียงด้วยตูดของทุกคน ที่เบาะมันจะสั่นสะเทือนขนาดไหนเมื่อเจอแบบฉาก Final Battle ที่แม่งยิ่งใหญ่กว่าภาคแรกมากๆ เออ แล้วแบบ High Frame Rate ชัดแบบชัดมากไม่รู้จะคมชัดไปไหนอ่ะ เออ ต้องไปดูกับ Avatar The Way of Water Avatar วิถีแห่งสายน้ำในระบบ IMAX with Laser แล้ว ทรี ดี พุ่งเข้ามาที่หน้า บอกเลยว่าดีมากๆ แต่ว่าถ้าใครไม่สามารถมาดู IMAX ก็ไปดูในโรงปกติก็ได้ค่ะบีบิวเชื่อว่าประสบการณ์การดูหนังของทุกคนมันจะดีมากกว่าที่เคย แต่มันจะดีแบบสุดเพดาน ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเมื่ออยู่ใน IMAX with Laser นะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ ถ้าใครยังไม่รู้ IMAX with Laser คือโรงอะไร Major Cineplex นะคะทุกคนก็อย่าลืมไปดูกันได้นะคะสำหรับคลิปนี้บีบิวก็ขอจบและขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับบีบิวกันได้นะคะ แล้วถ้าใครยังไม่เคยติดตามบีบิวเลยก็สามารถไปติดตามให้ครบกันได้ทุกช่องทางนะคะ พิมพ์คำว่า A Q U A B B I E W ค่ะ มีทั้ง Facebook YouTube TikTok ให้ติดตามกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ตอนนี้บีบิวมีปุ่ม Super Thanks แล้วนะคะ ก็ถ้าใครนะคะ อยากจะเอาใจช่วยบีบิวให้ทำคลิปดีๆออกมา ต่อๆไปก็สามารถให้กำลังใจเป็นค่าขนมค่ากาแฟหรือว่าค่ารักเองก็ได้นะคะ ยังไงก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ